สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกับครูนะคะใน EP ที่ 8 part สุดท้ายก็คือ part ที่ 3 นั่นเองวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนการหาตำแหน่งของรากสมการโดยใช้ทฤษฎีบทของสเติมนั่นเองตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่า จงหาตำแหน่งของรากสมการ f(x) นะคะ โดยที่ x กำลัง3ลบ 3x บวก1เนี่ยเท่ากับ0เรามาเริ่มที่วิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำ ขยับวิธีทำนิดนึงเนาะ เราก็เริ่มจาก ให้ เราเริ่มจากให้เลยนะคะ ให้ f 0 x ของเราเท่ากับโจทย์ของเราก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก1แล้ว f 1x ของเรามันก็คือ f prime x นั่นเอง เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ3ได้ไหมคะตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราต้องการหาฟังก์ชันสเติมของเราเนี่ยโดยนำ f 0 x และ f 1 x เนี่ยมาหาหรมโดยวิธีการของยูคลิด คุณไหมวิธีการของยูคลิด เราก็ขีดเส้นก่อน ขีดไว้ก่อนเลย เขียนกว้างๆไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้ของเราก็ต้องเป็นอะไรคะ ตรงนี้ของเราก็คือต้องเป็น f 0 x แล้วก็เอาแค่สัมประสิทธิ์มาใช่ไหมคะ f 0 x ของเราก็คือ1 0ลบ3แล้วก็1ซึ่งตรงนี้ของเราเนี่ยมันก็คือ x กำลัง3ตรงนี้ x กำลัง2 x แล้วก็ตรงนี้ x กำลัง0ตรงนี้ขอไม่เขียนนะโอเคไหม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือต้องเป็นอะไรคะ f 1 x f 1 x ของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ เอาแค่สัมประสิทธิ์มาก็คือ3 0ลบ3ซึ่งสัมประสิทธิ์ของเราที่เป็น3มันของ x กำลัง2นั่นเอง ได้ไหม จากนั้นเนี่ยเรา ต้องการทำสัมประสิทธิ์เนี่ยให้มันเท่ากันใช่ไหมเราต้องทำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยให้เท่ากันก่อนโดยการนำ3ไปคูณอะไรคะ f 0 x นั่นเอง จะได้3 0ลบ9 3ได้ไหมคะ จากนั้นทำยังไงต่อ อ่ะเมื่อเขาเรียกอะไรนะเมื่อสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเนี่ยมันเท่ากันแล้วแต่เราไปดูเลขชี้กำลังซิมันเท่ากันหรือยัง เลขชี้กำลังยังไม่เท่าใช่ไหมตัวหน้าทางของ f0 เนี่ยมันเป็น x กำลัง3แต่ของฝั่ง f1 เนี่ยมันเป็น x กำลัง2ดังนั้นเราต้องคูณ x ที่ f1x เราต้องคูณ x ที่ f1x จะได้เท่าไหร่คะ ก็เท่าแล้วใช่ไหม3 0 ลบ3แล้วก็ หมด แล้วถ้าเรานำมาลบกันครูเขียนแบบลบแบบนี้ให้นักเรียนเห็นภาพนะ เราลบกันเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่คะ ลบ6กับ3ลบ6กับ3เสร็จปุ๊บลบ6กับ3ของเราเนี่ยมันคืออะไรลบ6กับ3มันเป็นเศษเหลือแล้วใช่ไหมเศษเหลือของเรามันก็คืออะไรคะ1 x นั่นเองใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยสามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้เลยคะ ตรงนี้ นำ3มาหารตลอดก็คือได้ลบ2แล้วก็1ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ f 2 x ของเราก็คือเป็น2แล้วก็ลบ1เพราะว่า อะไรเพราะว่าเราเอาลบ1เนี่ยคูณอีกทีเราก็คูณไปได้เลยลบ2คูณลบ1ได้2ลบ1คูณกับลบ1ก็ได้ลบ1โอเคนะ โอเคฝั่งซ้ายแล้วไปฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ย เราต้องการทำอะไรนะเราต้องการทำให้มันเท่ากันก็คือ ต้องการทำ ตัวหน้า สัมประสิทธิ์ให้มันเท่ากันต้องการทำสัมประสิทธิ์ตัวหน้าให้มันเท่ากันตอนนี้เป็น3อยู่ใช่ไหมตอนนี้เป็น3อยู่ แล้วเราต้องทำยังไงคะ เราต้องคูณด้วย2เพราะว่าต้องทำให้มันเป็น6ใช่ไหม เราก็จะได้6นี่เราก็คูณ6นึงเพราะว่าตรงนี้มันเป็น6ไงใช่ไหมตรงนี้มันเป็น6ตรงนี้เราก็ต้องทำให้มัน เป็น6 6 0แล้วก็ลบ6จะได้อะไร แล้วยังไงต่อ f 2ของเรา สัมประสิทธิ์ยังเป็น2แต่ตรงนี้เป็น6ดังนั้น เราต้องคูณ3และตรงนี้เป็น x กำลัง1ตรงนี้เป็น x กำลัง2ดังนั้นต้องทำให้มันเท่ากันตรงนี้ก็ต้องคูณกับ 3x ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องคูณ 3x คูณ f 2x เราคูณ 3x เข้าไปใน2ก็คือจะได้ 6x กำลัง2เท่าแล้วได้ไหมคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลบ3แล้วลบกัน ได้เท่าไหร่คะ3กับลบ6 ได้3กับลบ6เสร็จปุ๊บ ไหนทำยังไงต่อ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ทำยังไงต่อ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ ทำยังไง ให้3เนี่ยมันเท่ากันใช่ไหมเราก็ทำการคูณเศษ3ส่วน2เข้าไปใน f 2 x ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้อะไรคะ3กับลบเศษ3ส่วน2นำมาลบกันแล้ว เรา จะได้ เป็นไงคะ ก็คือ ลบเศษคือลบเศษส่วน2แล้วเราจะได้ f 3คืออะไรคะ f 3ของเรามาจากไหน f 3 x เนี่ย f 3 x มันก็คือลบ r 2 x นั่นเอง โอเคไหม เราก็จะได้ลบ r 2 x ลบของลบเศษ9ส่วน2ก็คือ เศษ9ส่วน2เสร็จแล้ว ค่า ของฟังก์ชันของสเติมนะคะเราได้ฟังก์ชันของสเติมก็คือ ตัวไหนบ้างที่เราคิดได้ f 0ก็คือตัวนี้ f 1 f 2แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น f 3โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยมาพิจารณาเครื่องหมายของฟังก์ชันสเติมนะคะเมื่อ x ของเรามีค่าต่างๆเราก็มาเขียนว่า โอเคนะเราก็มาเขียนว่าพิจารณา เครื่องหมาย ของฟังก์ชันสเติม ของฟังก์ชันของ พิจารณาเครื่องหมายของฟังก์ชันของสเติม เมื่อ x มีค่า ต่างๆดังนี้นะคะ เราก็ทำการ วาดตารางก่อนนะคะตอนแรกเราก็เขียนก่อนว่า x ของเราเป็นอะไรคะ x ของเราก็คือ f 0 x ของเราเป็น x กำลัง3ลบ 3x บวก1 f 1 x ก็คือ 3x กำลัง2ลบ3 f 2 x ของเราก็เท่ากับ 2x ลบ1 f 3 x เท่ากับ เศษ9ส่วน2เขียนให้มัน อ่านออก นะคะเศษ9ส่วน2แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด vx ของเราตรงนี้นะคะมันก็คือช่องการนับเครื่องหมายที่เปลี่ยนไปว่าแต่ละอันเนี่ยมันเปลี่ยนเครื่องหมายไปกี่ครั้งแล้วก็ช่องสุดท้ายตรงนี้ คือช่องสรุป เราก็ขีดก่อน โอเค ช่องนี้เป็นลบ infinity 0แล้วก็ infinity โอเค เราก็มาดูกันว่า ถ้าเราแทนลบ infinity เข้าไป ในแต่ละ อันเนี่ยมันจะเครื่องหมายมันจะเป็นบวกหรือลบตรงนี้มันก็จะได้ลบ บวกลบบวกอันนี้ครูเปลี่ยนเครื่องหมายคิดคำนวณแล้วก็ใส่เครื่องหมายไปให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้รวมมันเปลี่ยนเครื่องหมาย กี่รอบกี่ครั้งตรงนี้หนึ่งครั้งใช่ไหม เดี๋ยววงให้ดู ตรงนี้หนึ่งครั้ง ตรงนี้สองครั้งตรงนี้สามครั้ง แล้วก็ที่ infinity เราก็จะได้ บวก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 ตรงนี้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหมายก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าที่ ศูนย์ล่ะที่ศูนย์ ที่ศูนย์ แล้วก็แทนค่าไปมันก็จะได้บวกลบลบบวก มีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง ตรงนี้หนึ่งครั้งตรงนี้สองครั้งแสดงว่าสองครั้ง แล้วก็ เราก็มาพิจารณาต่อ นะคะเราก็สังเกตก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนดีเขียนเป็นตัวต่อไปใช่ไหมนักเรียนมาสังเกตตรงนี้ ถ้าเราจับ 2x ลบ1เท่ากับ0 x ของเรามันก็คือเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2มันมากกว่า0ก็คือ 0.5 นั่นเองเศษ1ส่วน2ใช่ไหมเศษ1ส่วน2เขียนไว้ประมาณนี้ เราแทนค่าเป็นเศษ1ส่วน2เราก็จะได้ค่าเป็น ลบลบ0ใช่ไหมแล้วก็บวก มันมีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง ตรงนี้ไม่เปลี่ยนถูกไหมมาเปลี่ยนตรงนี้ก็คือ1ครั้ง อ่ะแล้วก็พอเราได้แบบนี้ปุ๊บทางนี้มันก็เป็น1 2 3ไปเรื่อยๆ 4 5 6 7 8 9 10อ่ะไปเรื่อยๆแล้วทางนี้มันก็เป็นลบ1ลบ2ลบ3จุดจุดจุดไปเรื่อยๆอ่ะไหนเราลองแทนเป็นลบ1กับลบ2เนาะเอาเลขใกล้ๆตรงนี้ก็เป็น1กับ2อ่ะเราเริ่มที่ลบ2ก่อนมันก็จะได้เป็น ลบบวกลบบวกมันมีการเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง นี่ครั้งที่1เหมือนกับข้างหน้าไหมนี่ครั้งที่2นี่ครั้งที่3 3ครั้งอ่ะที่ลบ1หลัก บวก0ลบบวก เปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง อ่ะที่1หลัก ก็คือเป็นลบ0บวกบวกเปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้ง ครั้งเดียว อ่ะและที่2อ่ะสุดท้าย บวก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 เปลี่ยนเครื่องหมายไหม ไม่ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสรุปได้ว่าเราก็จะดูว่าช่วงไหนบ้างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนจำนวนการเปลี่ยนเครื่องหมายที่แตกต่างกัน เช่นตรงนี้3เปลี่ยนเป็น3มันเปลี่ยนไหมมันไม่เปลี่ยนเราก็ไม่นับแต่3เปลี่ยนเป็น2เนี่ย นับไหมนับแสดงว่าช่วงนี้ มันมี1รากเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่า จำนวนการเปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ยเปลี่ยนไปจาก3ไปเป็น2แสดงว่าจากนี่ถึงนี่มันมี1ราก โอเคไหม จากนี่ไปนี่1ราก แล้ว2ไป2เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนแต่2ไป1เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแสดงว่ามันมี1ราก แล้ว1ไป1เปลี่ยนไหมคะไม่เปลี่ยนแต่1ไป0เปลี่ยนแสดงว่ามันก็มี1รากเช่นเดียวกัน อ่ะครบไหม3ราก อ่ะครบแสดงว่า ในช่วงเปิดลบ2ถึงลบ1เนี่ยมันมี1รากใช่ไหมคะ แล้วในช่วงเปิด0ถึงเศษ1ส่วน2ก็มี1รากแล้วก็สุดท้าย ช่วงเปิด1ถึง2ก็มีอีก1รากทั้งหมดเป็น3รากครบไหมเพราะว่าของเรามันเป็นสมการดีกรี3แสดงว่ามันมี3รากครบไหมคะ ครบนี่ไง1 2 3อ่ะเราก็ทำการสรุปนั่นเอง สรุปได้ว่า สรุปได้ว่า ช่วงเปิด-2ถึง-1ช่วงเปิด0ถึงเศษ1ส่วน2และสุดท้ายช่วงเปิด1ถึง2เนี่ยเป็นช่วง ที่มี ราก ช่วงละเท่าไหร่คะ ช่วงละ1รากนั่นเอง ประมาณนี้สำหรับวันนี้ในเรื่องทฤษฎีบทของสเติม สำหรับตัวอย่างมันมีประมาณนี้ ไว้นักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้คุณครูด้วย ไว้อาทิตย์หน้าเจอกันเป็น EP ที่ 9 เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันไว้ติดตามนะคะ ไปละบ๊ายบาย